ฮาวฮาวไปอาบน้ำเถอะเสื้อผ้าก็ส่งแล้วนะ
จี้ชิงหลินนี่หุ่นดีมากเลยอะฉันฉันยังไม่อยากนอนขอเล่นโทรศัพท์ก่อนนะ
ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยออกมานอนเล่น
ฉันรู้แล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ฉันอุตส่าห์หมดตัวอยู่ในห้องน้ำตั้งนานจนเกือบเที่ยงคืนแล้วก็หวังว่าจี้ชิงหลิงจะนอนไปแล้วนะ
ฮาวฮาวมานี่เร็ว
แม้ว่าฉันจะไม่อยากอยู่ที่นี่ก็เหอะ ฉันตอบตกลงไปแล้วก็แค่ถ่างตารอให้มันถึงเช้าก็พอไอ้จี้ชิงหลิง สัญญากับฉันเอาไว้แล้วว่า ฉันว่าเขาคงไม่ทำหรอกนะ ถ้าทำจริงๆ ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ฮึ นายสัญญาแล้วว่าจะไม่บีบบังคับฉันน่ะ
อืม นอนเถอะ
เขาไม่เหมือนกับ จีโอเลย ตอนฉันอยู่กับจีโอรู้สึกสบายใจกว่าเยอะ และไม่เคยรู้สึกถึงอันตรายเลย แต่ว่าจี้ชิงหลินเขาดูหื่นมาก ต่อให้ฉันอยากจะหลับแค่ไหนฉันก็คงกลัวจนหลับไม่ลง ดูท่าทางวันนี้ฉันคงไม่ได้นอนแล้วล่ะ นี่นอนจริงๆด้วย ฉันเป็นคนหลับยากอยู่แล้วแถมจี้ชิงหลินก็ลุกไปอาบน้ำอยู่ได้ทั้งคืน ทำให้ฉันน่ะพลอยไม่ได้นอนไปด้วย จี้ชิงเหลน เช้าแล้วนะ ฉันกลับได้แล้วใช่ไหม
เช้าแล้วเหรอ
ดูแสงสิสอดลอดเข้ามาแล้ว ฉันโทรบอกให้พี่มารับนะ นายพักผ่อนเถอะ อืม ก็นายสัญญาอะไรไว้
ที่สัญญาไว้ก็เมื่อวานนะ ที่ฉันจะไม่แตะต้องเธอ แต่ตอนนี้มันเลยเมื่อวานมาแล้วไงล่ะ